สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องไดมอนด์ family ด้วยนะครับ วันนี้ก็ยายทาทามาหาครับ
ความหมุนดูความหมุนของยาย
ดูความหมุนของยายดูยายค่ะยายก้ม
ทำยังไงให้หลังไม่โดนหลังคา
โอ้ยเอ็นดูเอ็นดู
เอาเลยเอาเลย รู้จักนะครับ
ดูไม่ปันเลยมัวแต่ดูม่อนค่ะ
ดูดูดู จกปากดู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 
คุณแม่ค่ะ หนูก็มัวแต่ดูคุณแม่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะ
เริ่มนะครับ สัญชาตญาณนะครับ
ยายก็ยืนนิ่ง
เริ่มหาเต้านะครับ
โอ้ยน้ำตาไหล
ยังไม่มี
หาเองนะครับ
เลยค่ะแม่เล็กค่ะดูดูดู
ชาวบ้านให้เขาได้คุ้นชินกับช้างด้วยกันก็ดีกว่า
เอ็นดูจังเลยค่ะ
ให้หาเองนะครับ
แม่คงไม่สนแล้วอยากได้สามีแล้วนางบุษบา
น้องม่อนผิดเต้าพี่ <laughs> น้องม่อนผิดเต้าลูก <laughs> ผิดเต้าผิดเต้า
เออใช่ ไม่เดี๋ยว
มาดูก็
ยายจะพาจะพาไปเองเขารู้
ได้แล้ว
หมุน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 
เออนี่
เอาทำยังไงเอาทำยังไงเอาดู
หมุนหมุน
โอ้โจโจชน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 
ดู
หมุนหมุน
ทำยังไง
เอา
แคบเนาะ
แอบ
หมุน
หมุน
หลังเอา
หมุน
หมุนยังไงไม่ให้หลังชน
หมุนหมุน หมุนหมุน
สงสารยายมากเลย
ได้ของคุณแม่นะคะ
ย่อแล้วย่ออีกนะครับ
ยอดค่ะสุดยอดทำตัวเล็กๆค่ะแม่
เออวัวน้องมันก็รู้แล้วนี่
แม่ทำตัวเล็กๆนะคะ
เริ่มหัดดูดนะครับ
ปลื้มปริ่มค่ะนี่แม่ไม่กลัวแล้วค่ะสวัสดีคุณแม่ฝันงามชายาค่ะ
คนตรงที่จะต้อง
ทำไมรักกันดีจังเลยดีใจม่อนได้แม่รักแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะจะเจอไหม
อุ้ยถึงไหม
จะเจอไหม เลยเลย <laughs> ตัวโต ตัวโตเกินไป เลยแล้ว
แล้วน้องก็ยัง
นี่ โอ้ยายทาทามาชี้ว่าเต้าอยู่ตรงนี้
ดีเลย โอ้ย ยกขาให้หลานดูอีกค่ะใช่แล้วค่ะโอ้ยหาอยู่หาอยู่ หาอยู่ ลุ้นๆค่ะพี่ม่อน มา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 
ไม่ค่อยกลัวช้างแล้วนะครับ
แม่ไม่ปันผลไม้ม่อนยายทาทาได้นะคะใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
ไม่กลัวแล้ว
ก็วันนี้ก็มีผลไม้ด้วยนะคะของร่วมพี่ลีโอนะคะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องไดมอนด์ด้วยนะครับผม
ม่อนก็เลี้ยง
สวัสดีครับ
โอ้ยยาก็มี